ไปเลย วิ่ง ระวังเด้อ
อันนี้คืออะไรลื่นเหรอ
ลื่นน่าจะ ไม่บอกเออลื่นจริงด้วย ก็โดยคันข้างหน้า
คืออะไรมันติดเหรอ
ติด
มันติดเหรอ
ใช่มันติดมันออกไม่ได้ไงเพราะมันติดแล้ว
อะไรอะไรอ่ะมันจะถึงแล้ว
<laughs>
มันจะถึงแล้วมึงเห็นไหม
โย่สวัสดีครับไอ้น้องอยู่กับผมไอ้วิธีใช้เหมือนมาก
อะไรนะ
วันนี้อยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Car Obby นะครับ เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเอา
ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่าโอ้ยเอาขนาดง่ายให้มันผ่านก่อน
เออพี่จิ๋วเสกรถดิขับละ
กูขี่เอง
อ่ะเสกรถละ
กูไม่บอก
อ่ะ
โอ้ให้ตามขี่แม่งตายแน่ๆอ่ะ
ไปแล้ววิว
ไป
ว้าว
ตาม มันขี่ไป กูขี่เอง
หมูเด้ง
นุยเจลขี่ตลกอ่ะ เนี่ยแหละลงแม่งเลยแม่งเพราะมึงอ่ะ ฮะ
เฮ้ยผ่านว่า
มันเดินเอาได้ไหมไม่ได้ดิ
ได้แต่ห้ามใช้รถนะ
เขาจะเดินหาพ่อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เขาจะเดินทำไม เจลเซฟเลยอะ
แต่ เนี่ยถึงละ แม่ทักทำไมอ่ะ
แม่คิดถึงนะไม่ได้คุยกับแม่หน่อยเนี่ย มันก็ไม่น่ามีอะไรให้ติดนะขนาดติด
มี
มันไม่ติด เปี้ยงเขาให้ผ่านแล้วมึง อ้าวอะไรอ่ะ
จะตก
หนูมันขนาดนี้มันไม่ขยับแล้วน้อง
เมื่อกี้ยังขับได้อยู่เลยโอเคถือว่าพี่จิ๋วผ่านไหนคันไหน ไอ้อย่าเพิ่งเลยเอาปานกลางเนาะปานกลาง เอาคันนี้แหละง่ายสุด พร้อมยัง
ไป
เอา นึกว่าอ่ะนึกว่าคนนึกว่า
ปานกลางนี่
ใช่ไงปานกลาง
ใช่ กูมาปานกลางใช่ปะ
งงเลย เออก็ถูก
เออก็ถูกอันนี้
งงเลย
น่าสิงงอะไร อ๋อ
ว้าว ข้างหน้าโคตร คุณอาจจะถูกใจก็ได้นะ ถึงไหนละ
ใครเป็นไงวะน่ะ
ข้างหน้าคือแบบ
อ้า ใครเนี่ยมึงเหรอรถสีม่วง
อ๋อ สีน้ำเงิน
สีม่วงสีม่วง
สีน้ำ อ้าวของหนูเป็นสีน้ำเงิน
สีม่วง
ไหนดู เออว่ะสีม่วง เออว่ะสีม่วง
บอลรถไง
ผู้สาวนั่งกับพี่ดาม
ปล่อยเขาเขาจะให้ใครนั่งก็ปล่อยเขาเถอะ นั่นนี่ยากแน่เลย
โอ้ ไข่มันอะ
เจล อะไรทำไมมึงมั่นใจขนาดนั้นวะ เฮ้ย เจลผ่าน
ไข่มันอะ
มึงดูคนเล่นคอมดิคนเล่นคอมเขาเล็งเป็นปีอะเรียบร้อย
ไข่คนนั้นไข่
ไอ้ตูม
เอาเหรอ
มึงห้ามไอ้
ดูความสีฟ้าเล่นดิ ยังเล่นเป็นเลย
โอ้ไอ้คันสีฟ้าแม่งชิวจัดอะโอ้โห
นี่แล้วมาเราไปพอมาอยู่
ดูไอ้ตูมล้อมันตกข้างเดียวหลายรอบเลย มาเลยตูมตรงมาเลย ตรงมาเออ เออไอ้เหี้ย ดูไอ้คันสีฟ้ามันไปนู่นแล้ว คืออะไรเจลเอา ขับพี่อะไร
รถความ
ดูตูมยังติดอยู่เลย
หนูไม่เห็น
นั่นน่ะ
ในโทรศัพท์หนูไม่เห็น เอาเห็นละเริ่มเห็นละ เนี่ยเฮ้ยจะได้แล้วเนี่ยขวาหน่อยขวาหน่อย เออได้แล้วได้แล้วไปเลยไปเลย เออ
ไปเลย กลับไปที่เดิม
ไหนลองเอาตุมตามมาขับดิก็หนูนั่งรถใครเนี่ย
ไปคนเดียวดีกว่า
รถใครไม่รู้เอาฟรีไป thank you เพื่อน
เจลเป็นไรอ่ะ ไอ้เจลเขาเป็นเหี้ย
มันทำไมนี่เองอ่ะมันเดินให้เอง นี่
ขำดิขำดิ อยากจะขำก็ขำดิ
สีฟ้า
ใครขำ ขำสิ มึงขำสิ กูมาแล้ว ขับเหี้ย
เอาที่คุณตก
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ข้างล่าง
ก็ไปเออ
ใครระวัง
ดูหนูดูหนูไปแล้วจ้าสู้
อ้าวมันขึ้นไม่ได้นี่
จู ยู
อ๋อ
โอ้ my god ข้างหน้าดูข้างหน้าหนู
คือกูต้องเริ่มใหม่เหรอ
เริ่มใหม่ปะล่ะ
เริ่มใหม่เลยโห รถคันเดิมเนี่ยแหละกูว่ามีชัย
ถ้ามีใครผ่านแล้วเราจะไปด่านต่อไป
แล้วใหม่
ตอนนี้หนู นั่งรถของคนอื่นแล้วตอนนี้รถ แล้วล้อก็ติด เอ้ย
อ๋อเขากระโดดลงจากรถกูเลย ไม่ต้องพูดอีสัตว์
เอ้ยอ่ะไอ้
มึงก็ไปคนเดียวของมึง
เอ้ย ว่าใจะเย็น
กูไม่รอ
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยได้ไว้ได้ เงี้ยวไปเลย ว้าวผ่านเลยตามพี่จิ๋วเนี่ยอยู่กันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย
ทั้งท่าเลยนะเว้ย อีตากูเห็นนะอีตาเขาถอยไปเนี่ยเห็นไหมเขาก็อุ้ยเฮี้ยนี่เขาพุ่งมาเอ้า
หนูเอง
เออน้องผ่านมาแล้วโอ้โห
เบล หนูไม่ได้ทำเองให้เบคอนทำ
เข้าใจ
เบคอนไปเลยแซงคุณจิ๋วไป เบคอนสู้ๆอะไรอะเบคอนเกิดอะไรขึ้น เอาเบคอน เบคอน เออดีมาก โอ้ my god ใช้ระดับสายตาอีกแล้ว เอ้าคนยังอยู่ตรงนั้นอีกเหรอ
เออกูมองกูมันแต่มองพี่ตามอ่ะ
เน เอ้าเนื้อนึกว่าไอ้คันนั้นของคุณสีฟ้าน่ะ
อันนี้ไม่เห็นอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
เออหนูก็มองไม่เห็น แต่ใช้
น่าเห็นแต่ตรงนั้นอ่ะ
ดูดิเบคอนโคตรสายตาดีจัด
มองตรงไหน
มองทางดิมองทาง ถ้าคนทำแบบนั้นอาจจะยากนะ
ใช่ก็ไม่รู้ว่าทางไหนอะดูไม่เป็นเนี่ย ทำไงดี
ไหนดูดิ อันไหนดูตาม เบคอนเกิดอะไรขึ้น เอาเบคอน เอาเบคอน เอาเนี่ยเลย ลองดูดูตรงนี้ เอาเบคอนดีเซลรถ เอาหมุนเลยทีนี้
ไปอย่าพึ่งนะ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย